มีความสวัสดีครับมา ขอกันนึกเอา ฮะ บ่ยอมมาสุ่มหนึ่งเออ อันนั้นมา เสืออยู่ซุ่มสาครับ เฮ้ย มีความสวัสดีครับนะ กำลังยากอยู่ ทั้งรถทั้งงัวทั้งควายนะ เอ้ย ซากับซายครับ เมื่อจะมีรถขนทรายนะครับเนาะ เป็นรถหน่อยครับแล่นตลอดนะครับ ทรายฝั่งรัตนะครับ แล่นตลอด เส้นนี้ครับเส้น สวนหญ้าSanMinifarmนะครับเส้นรอบหลังวัดนะครับเนาะ จะมีรถทรายตลอดแล่นประจำเลยครับเนาะมือละหลายคันนะครับคันหน่อยนะครับ ดับหน่อย มานี่ เส้นนี้ก็รถเที่ยวตลอดนะครับนะ รถล่าหลายขึ้นนะ ลำบากนิดนึงครับนะรถพ่วงขนทรายก็มีรถทรายรถตัดใหม่รถ เป็น จะว่าเป็นเส้นทางหลักครับเนาะจากทางบ้านลำเพิ่นทางรัตนะอีกโซนหนึ่งครับเนาะ ขามมาทางพีนะครับเนาะ เอ้ย เฮ้ย ท่านหมู ควายลงน้ำไปแล้วนะครับเนาะควาย ของพ่อน้อยแม่แหล่นะครับ แม่ดอนนะครับเนาะ ควาย สามขอก งวดในคอกเดียวครับนะ ปล่อยสายยักน้อยครับนะเพราะว่า นะเข้าไปอีกแล้วเออ ออกมา เอ้ย เอ้ย เอาดิ เอ้ย เอ้ย ปล่อยถ้าเกิดว่าปล่อยเร็วครับนะจะไป ยากครับนะหมูหลาย หมูหน่อยครับ หน่อยขี้ดื้อเขาแหลนน้ำหมู เอ้ย ตึกหยังข้าหยัง ข้าหลุมพอดี ขี้ดื้อยังมาทันมาน้ำหมูอยู่พุ่น วนฝ่าอีกแล้วนะมื้อนี้เนาะ เบิ่ง บ่แน่ครับมื้อนี้เมื่อวานก็ตกครับตอนประมาณ ฮ่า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  นี่เด้อหมา หมาเจ้าถิ่นครับหมาจรครับหมาจรก็หลายครับโซนนี้ครับนะ เออ นี่รถยังเสียงรถมา รถแลนทั่วๆไปรถลายครับนะเส้นเป็นเส้นลัด นะจ้างทางรัตนะมาอีกเส้นหนึ่งครับนะ เบิ่งนะรบกวนคน อ่าน อือ เออ ไปก่อนครับไปต่อ รถยังได้รถห้อง ลบหัวนะครับปลาสามลูก เหยียบน้ำน้ำหน่อยครับน้ำไม่ยหลาบหน่อยยางคมครับนะ เดี๋ยวเปลี่ยนยางในใหม่นะแต่ว่าพระท่านพร้อมครับท่านได้ว่างไปเปลี่ยน ใส่ไปก่อนสูบลมเอานะ แต่บ่ท่านอีหลีอาจจะ ได้จุงเอาเพราะว่ายางแบนเนาะ เอ้ย เขียวอยู่ซ้ำนี่ครับเลาะทางเป็นพอดีมันเป็น น้ำไหลลงข้างๆหญ้าเกิดดีครับนะแต่ว่าทางอื่นก็บ่ปานใดครับนะกับเริ่มมีแน่ครับเนาะ ไปไปไป เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ย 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 อืม ทางนะแม่ ไปทางหนึ่งไปทางหนึ่งครับ เฮ้ย เอ้ย ถ้าได้สายสอยมาห้อยให้ สมโชคครับน้ำหนาเนี่ยครับ เอากระโหลงครับนะกับแม่น้ำตาลครับหูแวพวกยาง แต่ว่าว่าท่านนี่มีสายครับสิเอาเสือกกะ จังใดยามมันฮ้อนเป็นหยังเสือกเนาะ เดี๋ยวท่านได้ไปซื้อนะครับ เป็นเข็มขัดดีกว่า เอ้ย เอ้ย เร็วเร็ว ซ่าก็มูครับ นี่ก็มักหนีมูพร้อมเลย ไอ้สามเฮาดื้อ ดื้อดื้อดื้อก็มูครับนะ ดื้อบ่บ่จือ ดื้อบ่จือพร้อม เอ้ยไป เออนั่นเห็นนะแล้วลบอีก อี ให้กินในสายทางมาจักหน่อยครับเพราะว่า ไปตลอดนะไปทางปากนอกตลอดแล้ว บ่มีหญ้าแล้วครับเนาะ กินซุมื้อหลายก็หมดเป็นครับนะ หญ้าก็ตายไปนำเพราะว่าเพิ่นถอนขึ้นมา ปล่อยเพิ่นกินไปจั่งซี้ล่ะครับนะไปเรื่อยๆครับนะ พอกันส่ำนี้สักก่อนครับบรรยากาศเฮาก็คร่าวๆมันร้อนครับนะก็ เอ่อช่วงนี้ก็เทิงฟ้าฝนนะอาจจะคลิปห่างหายคือกัน <laughs> ถึงบ่สะดวกครับนะ มันสิเก็บไว้ถ้าเบิ่งเก็บบรรยากาศนะมันดนก็จั่งพ้อกันเนาะครับนะแต่ว่างสะดวกก็สิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งจั่งซี้ล่ะครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับนะเข้ามารับชมแล้วครับเป็นกำลังแรงใจนะครับ อ่าทางทีมงานของเราก็คือเก่าครับสู้ๆกันไปนะครับนะจะเป็นแอนแท็กเป็นหยังก็ ว่ากันไปครับนะดูแลกันเอาครับนะเพราะว่า มาทางนี้แล้วเฮาลุยอย่างเดียวครับนะขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ